ตำนานแห่งศรัทธา รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับประวัติพระเกจิและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ
หลวงพ่อพุธฐานิโย วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของท่านให้ฟังกันครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ หลวงพ่อพุธฐานิโยท่านเกิดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2465 นัดแบบใหม่ ตรงกับวันพุธขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีจอ ณ บ้านหนองย่าเส้ง ตำบลสันประดู อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี เป็นบุตรคนเดียวของบิดามารดา ครอบครัวมีอาชีพทำนาทำไร่ ในช่วงอายุได้ 4 ขวบมารดาได้ถึงแก่กรรม บิดามีความเสียใจเป็นอันมาก จึงนำท่านย้ายมาอยู่บ้านเกิดของบิดา ที่หมู่บ้านโคกพุทรา ตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ในช่วงวัยเยาว์ท่านได้ออกศึกษาหาความรู้ในโรงเรียนประชาบาลวัดไส่ทอง ท่านได้เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จึงได้ลาออกมา แล้วบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพ.ศ. 2479 เมื่อมีอายุได้ 15 ปี ที่วัดอินทสุวรรณ บ้านโคกพุทรา ตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีท่านพระครู วิบูลย์ธรรมขันธ์ เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน เป็นพระอุปชา และท่านพระครูโพธิภูมิไพโรจน์เป็นพระบรรพชาจารย์ หลังจากบรรพชาแล้วท่านก็อาศัยอยู่กับท่านพระครูโพธิภูมิไพโรจน์นั่นเอง ท่านได้รับเมตตาจากพระอาจารย์ให้ได้ศึกษาทางด้านปริยัติธรรมด้วย และในพรรษาแรกนี้เอง สามเณรพุทธสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี และเริ่มรับการฝึกอบรมด้านปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จากท่านพระอาจารย์เสาเป็นครั้งแรก ต่อมาในปีพ.ศ. 2483 ท่านพระอาจารย์เสาได้พาหลวงพ่อไปฝากตัวเป็นศิษย์พระปัญญาพิสารเถร ณ วัดสะประทุม ซึ่งหลวงพ่อได้จำพรรษาเรื่อยมา จนอายุครบบวช 21 ปี จึงได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2485 ณ วัดแห่งนี้ หลวงพ่อได้ปฏิบัติศาสนกิจช่วยงานพระศาสนาตลอดมา และในช่วงสงครามแปซิฟิก ท่านได้อพยพกลับไปจำพรรษาที่วัดบูรพาจังหวัดอุบลราชธานี และท่านก็ได้อยู่จำพรรษาที่วัดแห่งนั้นจนถึงปีพ.ศ.
2489 ระหว่างนั้นท่านเกิดอาพาธเป็นวัณโรคอย่างหนัก ต่อมาท่านได้พบกับหลวงปู่ฟั่นอาจาโร และท่านก็ได้ช่วยรักษาโดยการสอนให้เพ่งอาการ 32 โดยให้พิจารณาถึงความตายให้มากที่สุด ทั้งยังคอยให้กำลังใจกับท่านตลอดเวลา และท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าสาลวัน ในระยะเวลาที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างไม่หยุดยั้ง และทำหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายธรรม สร้างคุณประโยชน์ต่อศาสนามากมาย
หลวงพ่อพุธฐานิโย ได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 รวมสิริอายุได้ 77 ปี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติหลวงพ่อพุธฐานิโย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์